เฮ้อสวัสดีครับพบกับช่องแมงงวกสตูดิโอนะครับครับท่านผู้ชมนะครับวันนี้นะครับพูดสั้นๆเลยนะครับเราจะพาท่านผู้ชมนะครับมาทำ ว่าวนะครับใช้งบเพียงแค่3 บาทในการทำวันนี้นะครับผม3 บาทนะนี่ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะครับก่อนจะเริ่มทำนะครับก็ผมจะอธิบายอุปกรณ์ก่อนว่ามันมีอุปกรณ์อะไรบ้างที่เราจะต้องใช้ในการทำว่าวในวันนี้นะผมจะไม่สอนแบบละเอียดนะเพราะว่าการทำว่าวมันจะมีแยกไปอีกเนาะทั้งทำโค้งก่อนทำอะไรก่อนแต่วันนี้ผมจะมาพูดถึงการทำว่าวปักเป้าว่าวภาคเหนือของผมนะแบบโดยรวมเนาะคือเราก็ยังจะไม่สอนแบบละเอียดนะถ้าจะสอนให้ละเอียดเดี๋ยวเราค่อยว่ากันเนาะก็สามารถคอมเมนต์มาอยากให้ผมทำอะไรนะแต่วันนี้เราจะมาทำเป็นว่าวจิ๋วนะเพราะว่าเราใช้งบเพียงแค่3 บาทนะมันอาจจะทำว่าวแบบใหญ่ๆไม่ได้เนาะแต่มันสามารถทำว่าวแบบจิ๋วๆนะจิ๋วแต่แจ๋วละกันลาลาลา งั้นเราไปติดตามว่าว3 บาทกันเลยครับผมอุปกรณ์ที่ใช้กันเลยครับผมไป อย่างแรก กระดาษแก้ว3 บาทที่เราไปซื้อมา อย่างที่2โครงว่าวที่เราทำเองอย่างที่3กรรไกรหรือว่าไม้แงบนั่นเองอย่างที่4อะไรวะอ๋อ <laughs> เชือกว่าวอย่างที่5น้ำว่าวแห่ ทุกส่วนทุกอย่าง ผสมปนเปเข้าด้วยกันคลุกเคล้าผสมเข้าไปทั้งขี้ทั้งอะไรไม่รู้นะครับผสมเข้าไปกลายเป็น ครับท่านผู้ชมนะครับมาเริ่มกันเลยนะครับในการทำว่าวนะครับครับขั้นตอนแรกนะครับคือเรานะครับจะต้องนะครับทำการวัดกระดาษนะครับคือกระดาษแก้วที่เราซื้อมานะนี่เราต้องทำการวัดกระดาษก่อนให้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับหรือว่าสี่เหลี่ยมผืนผ้านั่นเองนะครับผมนี่นะผมก็ได้วัดแล้วนี่ผมตีเป็นรอยนะครับนี่ครับนี่ครับนี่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 แล้วก็รอยนี่อีกนะให้มันเป็นสี่เหลี่ยมนะก็คือว่าเราต้องเอาไม้นะครับส่วนที่โครงตรงกลางนะแล้วก็วัดไปเลยนะครับนี่เราได้แล้วใช่ไหมเราได้แบบนี้ครับปุ๊บนะเรามาตัดกันก่อนเลยนะครับผมมาขั้นตอนที่2นะตัดออกมาเลยตามรอยเลยตามรอย นี่นี่นี่หน่อยวะรอยหน่อยวะ โอ้ยเฮ้ยกรรไกรไม่คม นี่นะครับท่านผู้ชมหลังจากที่เราทำการตัดนะครับ ตัดกระดาษแก้วนะครับมันก็จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้เนาะ โอเคมาหลังจากที่เราได้แบบนี้แล้วนะเดี๋ยวผมเอาอันนี้ออกไปก่อนเนาะ หลังจากที่เราได้กระดาษแก้วนะครับในลักษณะแบบนี้นะสี่เหลี่ยมแบบนี้นะเราก็จะเอานะครับ โครงตรงกลางเนี่ยมาวัดอีกทีมาดูกันว่ามันจะได้หรือเปล่ามาวัดดู ระยะขอบความกว้างนะครับแล้วก็ความสูงนะครับได้กันหรือเปล่าตรงกันหรือเปล่านะครับนี่ลักษณะแบบนี้นะครับก็คือว่าโอเคละสำหรับผมนะต่อไปนะครับท่านผู้ชมเรานะครับจะทำการนะครับตัดเป็นมุมนะครับเป็นมุมสี่เหลี่ยมหรือว่าเป็นมุมสามเหลี่ยมนะครับเอามาไว้แปะ โครงนะครับ แปะโครงว่าวให้ติดกับตัวกระดาษแก้วตรงนี้นะครับ ตัวสี่เหลี่ยมจัตุรัสตรงใหญ่ๆนะครับแล้วก็จะตัดเป็นส่วนเล็กๆๆๆนะครับแล้วแต่นะครับคือเราจะเอาไว้แค่แปะมุมตรงด้านนี้นะครับ แล้วก็ด้านนี้ด้านนี้เนาะแล้วก็ด้านนี้ด้านนี้ด้านนี้เนาะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า ไม่งั้นจะงงนะ ค่อยๆทำตามไปนะครับผมไม่ยากไม่ยากเลยไม่ยากเลย
Okay.
ครับหลังจากนะครับที่เรานะครับได้ตัดนี่นะครับ ที่ผมบอกไปนะตัด มุมนะครับ มุมของกระดาษที่เราจะเอามาแปะโครงตรงกลางของว่าวนะครับ ก็ตัดเป็นเนี่ยครับสี่เหลี่ยมเล็กๆนี่นะครับ นี่นะแบบนี้นะ เราก็จะเอาแปะตรงนี้นะครับ ผมนี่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 มางั้นเราจะเสียเวลามาก เรามาเริ่มแปะกาวกันเลยนะครับ ขั้นแรกนะครับในการแปะกาวเราจะต้องนะครับ สังเกตใช่ไหมครับว่าโครงไม้ตรงกลางนะครับ มันจะมี2ด้านนะครับ อันนี้ก็จะเป็นด้านแบบ ด้านข้างหลังเนาะเป็นหลัง
เปลือกนอกและเปลือกใน
เปลือกนอกนะครับ แล้วก็จะมีเปลือกในเนาะคือเรานะครับจะเอาเปลือก ในเปลือกนอกนะครับ เราจะเอาเปลือกนอกนี่นะทากาวนะครับ แล้วก็ให้เอาเปลือกนอกนะครับ ทาบไว้ตรง เนี่ยครับ ติดกับตัวกระดาษแก้วนะครับ เพราะว่าอะไรนะครับที่เราทำแบบนี้ เพราะว่าเวลา ว่าวมันโต้ลมเนาะ สังเกตเลยหลายคนที่ว่าไม่ขึ้น ก็เพราะการทำแบบว่าวไม่ถูกตามขั้นตอนเนาะก็คือว่า ว่าวแบบเวลาลมมันตีมาเนาะจะงอแบบมันไม่ได้สมดุลของว่าวมันเนาะมันแบบยังไงไม่รู้อะเดี๋ยวเราค่อยไปอธิบายกันลึกๆใน EP ถัดไปถัดไปถัดไปเนาะ <laughs> เลยระดับเสียงเลยโอเคมากงั้นเรามาเริ่มแปะกันเลยครับผมเราก็ทาไปเลยทาไปเรื่อยๆเลย
ครับ เปลือกนอกของไม้
สีเหมือนอันนี้เลยนะเนี่ยที่เมื่อกี้ไปมาไปเข้าห้องน้ำมาสีเหมือนเลย แล้วก็ทาบเลยนี่ นะ
อ้าวขั้นตอนการทาบนะครับผม่
นี ทาบไปเลยนี่ นี่นะให้มันตรงๆหน่อย ชึบ ชึบ
จะขึ้นไหมครับ
ขึ้นไม่ขึ้นไม่รู้ครับทำไปก่อนนะ ดูไปเรื่อยๆนะนี่ขั้นตอนการทำว่าวนะนี่โอเคหลังจากที่เราแปะกาวแบบนี้เราก็รอให้มันแห้งสักแป๊บหนึ่งแต่เราไม่รอละเราก็มาแปะต่อไปเลยเราก็เอานี่ครับชิ้นส่วนนี่นะเล็กๆนี่นะครับแปะกาวเหมือนเดิม เนี่ยแปะกาวทากาวแบบนี้ก่อน นี่ทากาวแบบนี้พอทาเสร็จปุ๊บเราก็ แปะตรงมุมนี้นี่ตรงมุมข้างบนก่อนก็ได้หรือว่ามุมไหนข้างล่างก่อนก็ได้เอาข้างบนก่อนก็ได้เนาะทำตามผมก็ได้ นี่เราก็แปะแบบนี้นะครับผมแปะแบบนี้เลยเราจะแปะทั้ง1 2 3นะครับผม ท่านผู้ชมนะครับหลังจากที่เราแปะกาวทั้ง3ที่นะครับตรงนี้นะครับโครงตรงกลางเรียบร้อยนะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวเรานะครับจะมาทำการนะครับ ขึ้นโครงนะครับก็คือเราจะทำการให้แบบว่าว่าวมันตึงนะครับเราจะใช้นะครับเชือกในการ ขึงโครงนะครับผมเพราะว่าเชือกมันจะทำให้อะไรนะพี่ตอม
อยู่ยงคงกระพัน
กูว่าละ <laughs> มันต้องเอามุกอะไรไม่รู้มาเล่นอีกละ นี่นะครับมันทำการ
อ่า
มัดเหมือนธนูครับเหมือนกับว่าวจุฬาเนาะมันก็มัดแบบนี้แหละไอ้ที่ธนูมีเสียงอ่ะแต่นี้มันวัดเอาไว้มัดขึงว่าวเฉยๆเนาะทำให้โครงว่าวแบบเวลาเราแปะกาวมันก็จะแบบดีนะครับมันก็จะแบบสะดวกหน่อย นี่ทำการมัดเหมือนแบบธนูเลย
โอเคตัดโอเคนะครับ ก็จะได้โครงประมาณนี้นะครับผม
นี่นะครับผมก็เราก็จะได้โครงประมาณนี้นะครับหลังจากที่เราทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะนี่มันก็มัดแบบเหมือนธนูเลยนะ นี่เราก็มัดแบบนี้ก็ได้ทำการขึ้นโครงนะเพราะว่าโครงเล็กเวลาเราทำโครงมันจะหักง่ายแล้วครับเราต้องใช้เชือกขึงนะครับผม
Okay.
โอเคหลังจากที่เราทำแบบนี้ครับเราก็จะเอาอะไรต่อนะพี่ต๋อม
ก็จะแปะทำเป็นมุมนะครับ เพื่อให้มันอยู่คงที่ครับ ไม่ให้หลุด
นี่พี่ต๋อมแปลเลยเดี๋ยวผมจะเป็นคนถ่ายให้ เรามาดูกันดีกว่า
กาวก็เยิ้มหน่อย
ครับท่านผู้ชมเราก็จะรอให้มันแห้งนะครับแล้วขั้นตอนต่อไปนะเราจะทำอะไรต่อนะเจาะสายคล้องก่อนใช่ไหมโอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะมาทำการเจาะสายคล้องต่อนะครับผมที่ทำให้แบบเรามีเชือกแบบเอาไว้ดึงว่าวเนาะเราต้องทำแบบนี้ก่อนอ่ะมาเริ่มทำกันเลย มาโอเค เรานะครับก็จะเริ่มทำการนะครับเจาะเป็น2รูนะพี่ต้อมเอาออกก่อนดิมืออ่ะ <laughs> นี่ครับท่านผู้ชมเราก็จะทำการเจาะเป็น2รูนะครับคือรูตรงนี้แล้วก็ลงตรงนี้นะครับผมเราก็เอาเชือกลอดมานะนี่ให้มันแบบอยู่ในลักษณะแบบนี้นะ อย่าเพิ่งง่วงอย่าเพิ่งง่วงอย่าเพิ่งง่วงง่วงนะ <laughs> ผมไม่ถนัดแบบนี้นะครับผมเลยโอนย้ายให้พี่ต๋อมมาทำแทนนะครับ นี่ครับเราก็เจาะแบบนี้นะ เห็นไหมเนี่ยกล้องแบบก็กระปุกนะเนี่ย กระปุกจริงๆวะ กล้องใครวะ นี่ครับเจาะทะลุลายมาแบบนี้เลย นี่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 
แต่เอฟเฟกต์ไม่มี
นี่นะครับผม ตอนนี้นะครับพี่ต๋อมก็ได้มัดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะนี่เราก็จะมัดแบบในลักษณะแบบนี้เนาะคือเราจะเอาไว้แบบ ไว้เป็นที่ดึงเชือกนะครับเนาะ
เราก็จะมาติดหางกันนะครับ
ให้เชือกตรงนี้มันติดกับว่าว โอเคครับท่านผู้ชมหลังจากที่เราทำแบบนี้กาวก็ตรงด้านนี้มันก็แห้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วทั้งโครงแล้วก็โครงตรงกลางมันก็ติดแบบสนิทแล้วนะไอเชือกตรงนี้เราจะไม่เอาออกนะครับที่เราขึงโครงว่าวเนาะเพราะว่ามันจะตึงมากมันจะทำให้กระดาษฉีกได้เวลามันเล่นลมนะครับเราก็ต้องใช้เชือกเนาะในการมัดแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นเทคนิคที่เล็กๆนะครับในการทำว่าวของช่องของเรานะครับผมมาต่อไปนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะมาทำการอะไรนะพี่ตอม
ใส่หางว่าวครับผม
นี่นะครับผมหางว่าวที่เราตัดนะอันนี้แล้วแต่เลยเนาะพี่ตอมเนาะเราจะตัดแบบไหนเนาะตามสไตล์นะครับนี่ตามสไตล์ของเราเลยนี่
Okay.
เราได้เตรียมไว้แล้วนะครับ
เนี่ย นี่เราก็ได้ตัดมาแล้วตามสไตล์ของเราเราจะแปะตรงไหนนะแปะให้ท่านผู้ชมดูดิ
ก็จะแปะตรงปีกนะครับ
ปีกก่อนนะปีกทั้งซ้ายทั้งขวา
สองข้างแล้วก็ หางนะครับ
ตรงหางโอเค มา
จำลองภาพได้นะครับ
เดี๋ยวก็จะเสร็จแล้วเนี่ย ครับท่านผู้ชมนะครับตอนนี้นะครับเราก็ได้ทำว่าว3 บาทนะครับคือเราทำว่าวงบ3 บาทเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับแบบเสร็จแบบในเวลาที่ไม่ควรเสร็จนะก็คือเสร็จตอนกลางคืนนะครับผมนี่นะครับผมนี่เราก็ได้ทำว่าว3 บาทเสร็จสมบูรณ์เป็นที่เรียบร้อยเนาะก็จะขึ้นไม่ขึ้นก็รอติดตามใน EP ถัดไปนะครับผม EP นี้เราก็ได้มาสอนท่านผู้ชมนะครับทำว่าวโดยใช้งบเพียงแค่3 บาทก็ทำได้นะ ทีนี้นะครับท่านผู้ชมก็ไปติดตามใน EP ถัดไปเนาะว่าเราจะทำการทดสอบว่าว3 บาทนะครับว่า3 บาทมันจะขึ้นหรือเปล่านะที่เราทำนะเดี๋ยวรอติดตามแล้วกันเนาะครับวันนี้นะครับผมก็จะขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะถ้าเกิดว่าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องแมงโงกสตูดิโอนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับผมถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมติดตามนะครับเราจะมีการเผยแพร่เทคนิคในการทำว่าวนะครับยังไงให้แบบว่าวปังนะครับขอคลิปนี้นะครับให้ท่านผู้ชมนะครับกดไลค์กดแชร์กดไลค์แล้วกันเนาะกดไลค์ถึง100ไลค์นะครับแล้วเราจะมาเผยเทคนิคในการทำโครงว่าวยังไงให้ปังนะครับผมไปงั้นตอนนี้นะครับ ผมว่า มันหลอนๆยังไงไม่รู้แล้วครับตอนนี้เนี่ยเรา ก็แบบล่วงเลยเวลามาประมาณตี 1 ตี 2นะครับ ผมว่าเรา ไปกันดีกว่า
เร็วไปเร็วเร็วเร็ว